วิทยาลัยเทคโนโลยี ชุมแพไทยเยอรมันนั้นสดใส จีเทคนามประเดืองเลื่องลือไกล ประพฤติดีมีวินัยเป็นสำคัญ เราพร้อมรวมพลังทั้งน้องพี่ สร้างศักดิ์ศรีจีเทคให้กลับวัน สร้างความดีสร้างคุณค่าสร้างสถาบัน ให้เยอรมันเกียรติประวัติสร้างศรัทธา ม่วงขาวเรานี้มีน้ำใจ มีความคิดเสริมให้ไปศึกษา ปลาเรื่องคุณธรรมนำปัญญา การกีฬาแพ้ชนะสามัคคี รวมความรักรวมหัวใจให้คงอยู่ เพื่อเชิดชูจีเทคเปล่งศักดิ์ศรี จะดำรงชื่อสร้างแต่หานี้ ให้ชื่อนี้จีเทครักลือนาม วิทยาลัยเทคโนโลยี ชุมแพไทยเยอรมันนั้นสดใส จีเทคนามประเดืองเลื่องลือไกล ประพฤติดีมีวินัยเป็นสำคัญ เราพร้อมรวมพลังทั้งน้องพี่ สร้างศักดิ์ศรีจีเทคให้กลับวัน สร้างความดีสร้างคุณค่าสร้างสถาบัน ให้เยอรมันเกียรติประวัติสร้างศรัทธา ม่วงขาวเรานี้มีน้ำใจ มีความคิดเสริมให้ไปศึกษา ปลาเรื่องคุณธรรมนำปัญญา การกีฬาแพ้ชนะสามัคคี รวมความรักรวมหัวใจให้คงอยู่ เพื่อเชิดชูจีเทคเปล่งศักดิ์ศรี จะดำรงชื่อสร้างแต่หานี้ ให้ชื่อนี้จีเทครักลือนาม วิทยาลัยเทคโนโลยี ชุมแพไทยเยอรมันนั้นสดใส G-TECH น้ำกระเดื่องเรื่องลือไกล ประพฤติดีมีวินัยเป็นสำคัญ เราพร้อมรวมพลังทั้งท้องที่ สร้างศักดิ์ศรี G-TECH ให้กล้าขวัญ สร้างความดีสร้างคุณค่าสร้างสถาบัน ให้เยอรมันเกียรติประวัติสร้างศรัทธา ม่วงขาวเรานี้มีน้ำใจ มีความคิดเสริมให้ไปศึกษา ปราดเรื่องคุณธรรมนำปัญญา การกีฬาแพ้ชนะสามัคคี รวมความรักรวมหัวใจให้คงอยู่ เพื่อเชิดชู G-TECH เป็นศักดิ์ศรี จะดำรงชื่อสร้างแต่อารี ให้ชื่อนี้ G-TECH รักนาม ให้ชื่อนี้ G-TECH รักนาม
เจริญพร คณาจารย์ ที่ได้ ถวายความรู้ แด่ พระสงฆ์ พระสังฆาธิการ ทุกระดับชั้น นะแล้วก็แล้วก็ ตำบลต่างๆ นะแล้วก็ทีนี้พระสงฆ์ที่ นะที่ท่านได้รับความรู้ก็ถือว่านะเป็นสิ่งที่ดี นะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็พระสงฆ์นี่ได้ความรู้ นะจาก คณะครูอาจารย์นะ แล้วก็ตลอดถึงในการที่จะใช้ นะเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะสมัยใหม่ นะเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างอย่างมาก ในเกี่ยวกับการใช้นะ เขาเรียกว่า ไอ ซี ที ดิจิตอล สิ่งเหล่านี้ เพราะว่าในปัจจุบันนี่เขาเรียกว่าโลกของเราเนี่ยไปไกล นะพระสงฆ์จะ เขาเรียกในการใช้สื่อต่างๆเนี่ยก็ต้องอาศัยนะระบบที่ทันสมัย นะเพราะว่าสื่อต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าในระบบในปัจจุบันเนี่ยไม่เหมือนอดีตนะอดีตนี่ก็ เขาเรียกว่าการใช้อย่างเช่นพิมพ์ดีดอย่างนี้มันก็การพิมพ์ดีด การใช้พิมพ์ดีดก็อีกประการหนึ่ง แต่ว่าในปัจจุบัน นะคณะสงฆ์ นะที่ได้เข้าอบรมก็ถือว่า นะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ในการที่จะเขาเรียกว่าได้ เผยแผ่พระพุทธศาสนาไปอย่างที่นะมั่นคงและก็รวดเร็วไปอย่างยิ่ง แล้วก็อีกประการหนึ่งนะคณะสงฆ์ที่ได้มาเข้าอบรม นะในเขาเรียกว่า ห้าวันนะห้าวันเนี่ยรู้สึกว่า ได้ความรู้เป็นอย่างมากนะแม้แต่นะอาตมาภาพ นะที่ ได้มาเข้าอบรมก็ถือว่าได้ความรู้ นะความรู้ต่างๆนี่ก็จะเกิดประสิทธิผล และประสิทธิภาพในการทำงานของคณะสงฆ์ นะเพื่อให้ งานต่างๆของคณะสงฆ์เนี่ย เขาเรียกว่าไปได้อย่างรวดเร็ว และก็ไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลให้แก่คณะสงฆ์ นะคณะสงฆ์ชุมแพก็จะได้เป็นแบบอย่าง เกี่ยวกับงานทางด้านบริหารก็เช่นเดียวกันงานงานต่างๆของด้าน สื่อสารก็จะเช่นเดียวกันมันจะสอดคล้องกัน นะหลายๆประการหลายๆแขนง นะที่จะทำให้คณะสงฆ์เนี่ยไปได้ก้าวไกลมากยิ่งขึ้นเพราะว่าในปัจจุบันนี้ นะในปัจจุบันนี้นี่คณะสงฆ์นะ เขาเรียกว่าเป็นพระสงฆ์ที่ ได้เกิดความสนใจ นะแม้แต่ไม่เกิดความสนใจแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือทำทำให้พระสงฆ์ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง นะเกี่ยวกับงานของด้านคณะสงฆ์อย่างนี้เป็นต้นดังนั้นก็ขออนุโมทนา นะคณะวิทยากรคณะครูบาอาจารย์ที่ถวายความรู้ให้แด่พระสงฆ์ ก็ขออนุโมทนา
ขออนุโมทนาขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เกรียงไกรปัญญาประเสริฐกุล ประธานกรรมการบริหาร วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยเยอรมัน G-TECH พร้อมด้วยคณาจารย์ทุกรูปที่ได้ถวายความรู้แก่พระสังฆาธิการในอำเภอชุมแพเกี่ยวกับการใช้ คอมพิวเตอร์ ไอ ซี ที ดิจิตอลเบื้องต้น ซึ่งเป็น สิ่งที่จำเป็นในยุค ปัจจุบันนี้ เพราะว่าการสื่อสารไร้พรมแดนหรือว่าการรับส่งงานเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น โดยเฉพาะในส่วนของ พระเลขานุการหรือเจ้าคณะตำบลหรือเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่ต้องรับนโยบายจาก หน่วยงานผู้บังคับบัญชาในการใช้ข้อมูลเบื้องต้น ซึ่งมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับ คอมพิวเตอร์ ไอ ซี ที เพราะฉะนั้น การใช้ ความรู้ ในในส่วนนี้ก็ต้องมีความจำเป็น โดยเฉพาะในในภาวะ การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับทำให้การที่จะมาประชุมหรือมาทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจกับเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็ได้รับผลกระทบ ทีนี้การ ใช้โปรแกรมต่างๆสื่อต่างๆเนี่ยมันถึงมีความจำเป็นที่จะต้องที่เข้ามาโดยเฉพาะในส่วนของงานเอกสารงานเก็บข้อมูลเพราะฉะนั้นเนี่ย ในระยะเวลาห้าวันที่ได้มาทำการอบรมถือว่าเป็น แนวคิดนโยบายโครงการที่ดีที่จะได้ถวายความรู้โดยเฉพาะ พระสังฆาธิการบางรูปบางท่านไม่มีความเข้าใจก็จะได้เกิดความเข้าใจก็จะนำไปใช้ นำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้ถูกต้อง ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับ คณะครูบาอาจารย์ที่ได้ถวายความรู้ทั้งห้าวัน ในส่วนของการใช้โปรแกรม ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Word Excel PowerPoint หรือแม้แต่ Photoshop ซึ่งเป็นส่วนที่มีความสำคัญแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ได้จริงๆเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับคณาจารย์แล้วก็ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงไกรปัญญาประเสริฐกุลที่ได้ถวายได้ได้อนุเคราะห์ ในส่วนของการถวายความรู้แก่พระคณะสงฆ์ในครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณ
ขอเจริญพร ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงไกรปัญญาประเสริฐกุล และก็คณาจารย์เจ้าหน้าที่ทุกท่าน อาตมาภาพก็ ในนามตัวแทนของคณะสงฆ์ ที่ได้รับการอบรมเกี่ยวกับสื่อ ไอ ซี ที ของ คณะสงฆ์ชุมแพโดยการอุปถัมภ์อุปถัมภ์การ ถวายความรู้จาก วิทยาลัย G-Tech นั้น ก็ถือว่าเป็น โครงการที่ดีเป็นโครงการที่ น่ายกย่อง ที่ทาง คณะสงฆ์ร่วมกับวิทยาลัย G-Tech ของเรานั้น ได้เห็นเล็งเห็นถึงความ สำคัญของ สื่อ ไอ ซี ที ที่คณะสงฆ์จะได้นำไป ประพฤติปฏิบัติ ในการอบรมทั้งห้าวันนั้นก็ถือว่าเป็นการถวายความรู้ที่มีคุณภาพจะเป็นทางสื่อ PowerPoint สื่อ ต่างๆและอีกจะสำคัญก็ในยุคปัจจุบันนี้เป็นยุคของ โรคโควิด สิบเก้า การไปมาหาสู่กันนั้นก็จะลำบาก ในการนี้ก็ทางวิทยาลัยของเราโดยการนำของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงไกรนั้น ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ได้อบรมเกี่ยวกับ สื่อ Zoom แล้วก็ Google Meet ต่างๆเกี่ยวกับการอบรมที่คณะสงฆ์ แล้วก็ คณะของเลขาจะได้นำไป ปรับปรุงปฏิบัติ ในการ บริหารจัดการคณะสงฆ์สืบต่อไป ดังนั้นทางอาตมาก็ขอเจริญพรขอบคุณในการอุปถัมภ์อุปถัมภ์และการ ให้การสนับสนุนที่ดี กับคณาจารย์ผู้ที่มีความรู้ความสามารถ